น่ากินมาก น่ากินน่ะท่านผู้ชม หอมมาก อันนี้คือสั่งพริก 10 เม็ดนะ 10 เม็ดพอ ปลาร้าเนี่ยแนะนำให้กินแบบสุกจะดีกว่านะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงพยาธินะ ปลาร้านะ ผัดเองกินเอง ส่วนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก็ไม่ควรที่จะกินเกินวันละซองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ โซเดียมมันเยอะไง กินแล้วมันก็จะบวมไง คนทั่วไปเนี่ยกินกะหล่ำปีดิบได้นะคะ แต่ว่าคนที่เป็นภาวะที่พร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยไม่ควรกินนะคะ เพราะว่ากะหล่ำปีเนี่ยจะไปยับยั้งการปล่อยไอโอดีนที่จะทำให้เขาเรียกว่าไงการหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์น้อยลงนะ ไม่ควรกินนะคะ และเส้นมะละกอเป็นเส้นสับด้วย คือชอบมะละกอเส้นสับไง รู้สึกว่ากินเส้นสับแล้วมันได้อารมณ์มากกว่ามะละกอที่ขูดอะนะ ไม่รู้คนอื่นคิดเหมือนแอดหรือเปล่านะ แต่กินเส้นสับมันได้อารมณ์มากเลย มะละกอเนี่ยมันมียาง ยางเนี่ยมันก็เหมือนกับมันจะไปทำปฏิกิริยาในกระเพาะและลำไส้อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราเนี่ยท้องอืดระคายเคืองกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ย มะละกอเนี่ยใช้เวลาในการย่อยยากเหมือนกันนะ บอกเลย มะเขือเทศเขาว่ากินแล้วผิวจะสวย แอดก็กินมาเยอะมากแล้วนะ ก็ได้แค่เนี้ย <laughs> แต่กินไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ ก็เหลือแต่ซากปูกับซากมะกอก ซากมะนาว แล้วแบบวันนี้ จัดว่าเด็ด ถูกใจ รสชาติดี นัว ไม่หวาน ชอบ เผ็ดด้วย ขอให้ทุกคนนะคะ กินอาหารทุกอย่างให้อร่อย แล้วก็อย่าลืมสุขภาพของตัวเองด้วยนะจ๊ะ เผ็ดอะ